สวัสดีพี่น้อง เซ็ตขนมปังตอร์ติยาหน้าไข่นะคะ หน้าไข่น้ำพริกข่า หมูหยอง ไข่สองฟอง ผักชี แล้วก็ใส่น้ำพริกข่าลงไป น้ำพริกข่าทำเองนักเลงพอ เปิดเตา ใส่น้ำมันไผสิใส่เนยก็ได้เด้อค่ะสำหรับแม่น้อยเอาน้ำมันค่ะ ใส่ เปิดให้ร้อนให้ร้อน ใส่หมูหยอง นี่ คนให้เข้ากันจ้า ใส่ไข่สองหน่วยพี่น้อง รู้สึกมันจะแน่นไปไหม เพิ่มไข่อีกฟองเนาะ เครื่องมันแน่นไป เอาแผ่นตอร์ติยาลงไปทอดค่ะ ทอดแผ่นตอร์ติยาก่อนข้างหนึ่ง จะทำไปกินบนรถนะคะ เพราะว่าจะไปซื้อเหล้าซื้อ ไปซื้อเหล้าซื้อเบียร์ไปเรือสำราญพี่น้อง ไปเช้าแลงกลับวันนี้แม่น้อยจองรอบเช้าแม่น้อยขี้คร้านไปยามบ่าย อืมเอาขึ้นมาก่อนทีนี้ ขึ้นมาพักไว้ ปรับไฟให้เป็นไฟกลาง เอาตอร์ติญาแผ่นที่ไม่ได้ทอดคว่ำลงค่ะ แผ่นตอร์ติญาหรือว่าแผ่นที่เฮากินเอ่อเขาเอิ้นหยังนะ ทาโก้ค่ะ ทาโก้อาหารเม็กซิกันเนาะ ไฟไฟกลางค่ะ เพื่อเฮาสิให้ไข่สุกพอดีกับไข่ติดขนมปังนะคะ นี่เราก็จะได้หน้าไข่ ง่ายๆ จอบเบิ่งแน่นะติดไป ติดแล้วก็หงายค่ะ แล้วไฟ ไฟบ่ต้องแห้งนะคะ ไฟกลาง นี่เราก็จะได้ขนมปังหน้าไข่ ไข่ก็จะสุกพอดี กลับอีกรอบ เนี่ยรีดน้ำมันก็คือจบ จากนั้นเราก็จะเอากระดาษทิชชู่มาวางไปซับน้ำมัน น่าจะเฮ็ดสองแผ่นค่ะ ขาไปขากลับเพื่อหิวบนรถนะคะ ถ้าอยู่ในเรือแม่น้อยก็ซื้อกินได้ แต่อยู่บนรถมันไม่มี เรียบร้อย แผ่นที่สองก็เหมือนเดิม เติมน้ำมันนิดหน่อย ฟองแฟบทั้งตดทั้งสารพัดเนาะสองแผ่นพอดี เขี่ยไม่ให้เกิน ทำเหมือนเดิมค่ะ น่าจะไหมจ๊ะ ดูสิ น่ากินไหมอ่ะ รสชาติไทยๆ นี่ไง ขนมปัง
Där då?
ขนมปังตอร์ติยาที่เลย หน้าไข่ หน้าไข่หมูหยอง น้ำพริกข่า เมนูง่ายๆ ไปแล้วจ้าพ่อใหญ่ส่งกาแฟให้เราไปอาบน้ำก่อนจ้า